อ มันรู้ว่าไม่คิด แล้วมันมีสติ มีความสงบในการฟังอยู่ พอมันจะคิดมันก็รู้ว่าคิด มันไม่ให้ค่าความหมายมันก็ดับไปไง เออ เออ แล้วห้ามมันได้ไหมล่ะความคิดอ่ะ เออ แค่นั้นเอง ตาไปเห็นรูปมันก็ห้ามไม่ได้ มันเราไม่ให้ค่าความหมายมันก็ดับไปแค่นั้น ตาเห็นบนโลกใบนี้คนถึงแสวงหาออกไปข้างนอกไง มันเลยตื่นรู้ข้างในไม่เป็น เลยหยุดไม่เป็น มีเนี่ยเนี่ยมันรู้อยู่เนี่ย มันรู้อยู่ ไม่ต้องไปทำมัน เออ ในขณะไม่คิดแต่มันรู้ตัวอยู่ เออ มันรู้ว่าไม่คิด แล้วมันมีสติ มีความสงบในการฟังอยู่ พอมันจะคิดมันก็รู้ว่าคิด มันไม่ให้ค่าความหมายมันก็ดับไปไง เออ แล้วห้ามมันได้ไหมล่ะความคิดอ่ะ เออ แค่นั้นเอง ตาไปเห็นรูปมันก็ห้ามไม่ได้ มันเราไม่ให้ค่าความหมายมันก็ดับไปแค่นั้น ตาเห็นรูปเดี๋ยวมันมีตัวปรุงแต่งอยู่ เออ นั่นแหละ มันไม่มีใครสอนแบบนี้บนโลกใบนี้คนถึงแสวงหาออกไปข้างนอกไง มันเลยตื่นรู้ข้างในไม่เป็น เลยหยุดไม่เป็น มีผมเท่านั้นที่มาสอนเรื่องตรงเนี้ย คนเลยเลยหยุด คนก็เลยหยุดมาทบทวนตัวเองว่าโอ้จริงๆอย่างที่อาจารย์พูดน่ะ เราเดี๋ยวไปทำนั่งสมาธิพอสงบแล้วกลับออกมาก็วุ่นวายเหมือนเดิม มันไม่วุ่นวายได้ไง มันไม่เห็นตัวเอง โอ้จริงๆอย่างที่อาจารย์พูดน่ะ เราเดี๋ยวไปทำนั่งสมาธิพอสงบแล้วกลับออกมาก็วุ่นวายเหมือนเดิม มันไม่วุ่นวายได้ไง มันไม่เห็นตัวเอง เออ <laughs> มันจึงหลงรู้หลงปฏิบัติ เอาตัวตนไปเป็นไปทำไปทรมาน ไปหาวิธีทรมานร่างกาย ของอร่อยก็กินไม่ได้แทนที่ลิ้นมันจะได้สัมผัส ของที่ถูกจริตกับมัน เออ มีแต่คนบ้านะทำอย่างนั้นน่ะ อะไรอร่อยก็กินที่ลิ้นมันได้สัมผัสเนี่ยเราก็มีสติรู้ตัวไหมว่านี่คือความอร่อย อ่ากินกลืนลงไปตรงนี้มันก็ความอร่อยก็หายไปนี่คือความไม่เที่ยงของมันอ่ะ เห็นความโง่ ความหลงของตัวเอง ถูกไหมฮะ เห็นภายในเนี่ย มัวแต่ไปตามดูตามรู้ รู้เรื่องบ้าบออะไรมึงรู้ไม่จบมีอดีต ไม่มีอนาคต ไม่มีปัจจุบัน เออกูไม่ตามรู้หาอะไรเลย เพราะเมื่อไหร่กูตามรู้นั่นกูเกิดแล้ว มีเหตุปัจจัยขึ้นมาแล้ว เออ เป็นวัฏฏะวน อืมมันวอบอยู่เงี้ย อย่างนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่าสามสิบเอ็ดภพภูมิมันก็หมุนวนอยู่อย่างเงี้ย เออ เออ ผมบอกผมมาสอนหลอกอย่างเดียว ความโง่ตัวเองมัวแต่ไปตามดูตามรู้คนพวกนั้น ที่มันสอนคุณน่ะมันยังหลงอยู่ฮะ เออมันสอนให้คุณไปทำอย่างนั้นอย่างนี้ สอนให้ทิ้งอย่างนั้นอย่างนี้ เขาไม่เคยสอนเรื่องปัญญา ให้คุณเห็นภายในเนี่ย เขาไม่เคยเคลียร์ภายในให้คุณ เขามีแต่สอนให้คุณคิดคุณจำตาม คุณพิจารณาปรุงแต่งตาม ผมสอนให้คุณเคลียร์ภายใน ผมเคลียร์ภายในให้คุณ แล้วมันก็มีอะไร ก็ยังรู้อยู่ดิ มันก็รู้ว่าไม่คิดไง พอมันคิดขึ้นมามันก็รู้ว่าคิดไง เออ มันเข้าใจได้ไหมแค่นั้นเอง เออนายช่างอ่ะ เออ เพราะคนพวกนั้นเขายังหลงทางอยู่ ผมจะบอกนะคุณจะไปตามดูตามรู้ทำไม มันส่งจิตออกนอกหมดเลย มันไม่ได้ย้อนกระแสทวนเข้ามาหา หาใจตัวเอง หาต้นตอของความหลง นะฮะ <laughs> มันเป็นเรื่องแบบนี้ฮะคุณเข้าใจไหมสิ่งที่ผมพูดเข้าใจไปก่อน เข้าใจของผมนี่หมายถึงเข้าใจตัวเองนะอย่าไปเข้าใจสิ่งที่ผมพูดนะผมเพียงพูดผมเป็นเพียงหมอ เป็นเพียงแพทย์มาอธิบายขยายความเรื่องภายในให้เท่านั้นเอง คุณจะได้ ไอ้ที่คุณกำลังยึดกำลังตั้งรู้อยู่อยากจะรู้นู่นรู้นี่คุณจะได้คลายความยึดถือออกไปอ๋อรู้จุด ผมชี้จุดชี้โลกคุณติดโลกตรงนี้อยู่นะ อ๋อ เออมันเป็นอย่างที่อาจารย์พูดเออจะได้รู้พอรู้เข้าใจมันก็ค่อยๆคลายออกไปไง นึกออกไหม